บทที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมื่อเย่เฉินมาถึงจินหลิงก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาซึ่งเป็นเวลาเยนชิง หลังจากที่เย่เฉินผ่านด่านศุลกากรและผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองในจินหลิงแล้ว เขาก็ตรงไปที่ช่อง วี ไอ พี จากในสนามบิน ขึ้นเครื่องบินพิเศษของตระกูลเย่ที่รอคอยมานาน และออกเดินทางในตอนกลางคืนมุ่งหน้าสู่เยนชิง เนื่องจากในช่วงเวลานี้คุณตาของเย่เฉินดำเนินการความร่วมมือด้านการลงทุนเชิงลึกกับรัฐบาลในเยนชิงอย่างเปิดเผย เย่เฉินจึงกังวลว่าคนของอู่เฟยเยี่ยนจะติดตามข้อมูลการเข้าของเยนชิง ดังนั้นเย่เฉินจึงตัดสินใจเข้าประเทศที่จินหลิงก่อน หลังจากเข้าสู่จินหลิงแล้วจึงสามารถไปที่เยนชิงได้เพื่อหลีกเลี่ยงอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศและด่านศุลกากรในเยนชิง มีเที่ยวบินภายในประเทศหลายร้อยหรือหลายพันเที่ยวบินในเยนชิงทุกวัน ผู้โดยสารเหล่านี้จะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายขององค์กรกอบกู้หมิงที่จะได้รับการตรวจสอบอย่างแน่นอน คราวนี้เย่เฉินไปที่เยนชิงเพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้น นั่นคือการพบกับคุณตาของเขาประสานเขากับสถานการณ์ในนิวยอร์ก และหารือเกี่ยวกับมาตรการรับมือต่อไป เมื่อรู้ว่าเย่เฉินกำลังจะมาที่เยนชิงคืนนี้ อันชงชิวและหลี่ย่าหลินลุงของเย่เฉินจึงขับรถไปสนามบินล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงเพื่อต้อนรับเขา เมื่อเย่เฉินออกเดินทางจากจินหลิงและในอีกสองชั่วโมงต่อมาก็ลงจอดที่เยนชิง กรณีนี้ไม่จำเป็นต้องผ่านด่านศุลกากรสำหรับเที่ยวบินภายในประเทศ ดังนั้นเครื่องบินจึงแท็กซี่ตรงดิ่งไปยังโรงเก็บเครื่องบินหลังจากลงจอด ลุงและหลี่ย่าหลินรออยู่ในโรงเก็บเครื่องบินมานานแล้ว รถที่พวกเขาขับมาจอดอยู่ที่นี่ ทั้งสองคนกำลังสูบบุหรี่อยู่นอกรถ ยืนอยู่ข้างๆถังขยะพร้อมที่เขี่ยบุหรี่ พวกเขาเห็นว่าเครื่องบินเย่เฉินอยู่บนรันเวย์ ในที่สุดก็ถูกลากเข้าไปในโรงเก็บเครื่องบินอย่างช้าๆในโรงเก็บเครื่องบินทั้งคู่ต่างมีความสุขโยนก้นบุหรี่ลงในที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก้าวไปทางประตูเครื่องบิน ประตูห้องโดยสารเปิดออกเย่เฉินก้าวลงจากเครื่องบินและทั้งสองคนก็ทักทายเขาทันที เฉินเอ๋อ คุณเย่ เมื่อทั้งสองเห็นเย่เฉินความสุขของพวกเขาก็เกินคำบรรยาย เย่เฉินยังหัวเราะและตอบว่า คุณลุงนักสืบหลี่ อันชงชิวยิ้มและตบไหล่เย่เฉินและถามด้วยรอยยิ้ม นายคงจะเหนื่อยน่าดูเลยใช่ไหมหลังจากใช้เวลาบินกลับมาเป็นเวลานาน เย่เฉินยิ้มและพูดว่า เปล่าเลยครับไม่เหนื่อยเจอหน้าพวกคุณผมก็ไม่รู้สึกเหนื่อยแล้ว คารมดีนะเรา อันชงชิวพยักหน้าและพูดอย่างรวดเร็ว คุณตาของนายรู้ว่านายมาที่เยนชิงคืนนี้และ ตอนนี้เขากำลังรอนายอยู่โดยไม่ง่วงนอนด้วยซ้ำ หากนายไม่เหนื่อยก็รีบไปที่นั่นก่อนเถอะ เอาล่ะ เย่เฉินเห็นด้วยโดยไม่ลังเลใจจากนั้นจึงขึ้นรถหงฉีที่ทั้งสองคนขับมาออกเดินทาง เย่เฉินสังเกตเห็นว่าหมายเลขทะเบียนของรถหงฉีคันนี้พิเศษมาก ดูเหมือนจะเป็นหมายเลขพิเศษที่พบได้ทั่วไปในเยนชิง เขาจึงถามว่าลุงคุณไปเอารถคันนี้มาจากไหน อันชงชิวขับรถออกโรงเก็บเครื่องบินขณะตอบว่า หน่วยงานที่ได้รับการลงทุนของเราใช้รถรุ่นนี้เป็นพิเศษ และออกแบบโดยทีมวิศวกรเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงและพวกเขาจะดูแลปัจจัยด้านความปลอดภัยสูงเป็นหลัก หลังจากพูดอย่างนั้นอันชงชิวก็กล่าวเสริม ช่วงที่ผ่านมานี้ชายชราสนุกกับการใช้จ่ายเงิน จำนวนความร่วมมือทั้งหมดที่หารือในช่วงเวลานี้มีมูลค่าเกิน หนึ่งร้อย พันล้านดอลลาร์พวกเขาทั้งหมดเป็นอุตสาหกรรมในท้องถิ่นที่มีแนวโน้มและครอบคลุมกว้างขวางมาก เดี๋ยวในอีกไม่กี่วันอารองของนายและฉันจะไปทางใต้เราจะลงทุนในบริษัทแบตเตอรี่ลิเธียม กำลังวางแผนที่จะสร้างการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมพลังงานระดับสูงสุดและฐาน อาร์ แอนด์ ดี ในภาคใต้มีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมพลังงานความหนาแน่นสูงที่จำเป็นสำหรับยานพาหนะพลังงานใหม่ จากนั้นอารองของนายยังวางแผนที่จะสร้างแบรนด์รถยนต์พลังงานใหม่โดยตรงและใช้ประโยชน์จากภายในประเทศ ห่วงโซ่อุปทานชั้นนำในสาขาพลังงานใหม่มีส่วนร่วมโดยตรงในการผลิตรถยนต์ เย่เฉินถามอย่างสงสัย ดูเหมือนว่าอันเจียกรุ๊ปไม่ได้เกี่ยวข้องในวงการนี้มาก่อนเลยนะทำไมคราวนี้มาเกี่ยวข้องกับการผลิตรถยนต์โดยตรง อุตสาหกรรมนี้มีวงจรการลงทุนที่ยาวนาน แถมยังใช้พลังงานมากด้วยและอัตรากำไรก็ไม่ค่อยดีนัก อันชงชิวอธิบายด้วยรอยยิ้ม พลังงานใหม่เป็นทิศทางทั่วไปของการพัฒนารถยนต์ในอนาคตโลกกำลังส่งเสริมความเป็นกลางของคาร์บอนและเป็นไปตามมาตรฐานคาร์บอน บริษัทพลังงานใหม่การบรรลุมาตรฐานคาร์บอนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นอกจากนี้ต้นทุนของพลังงานสะอาดยังต่ำกว่าอีกด้วย ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าสามารถบรรเทาความต้องการนำเข้าน้ำมันได้อย่างมาก ในอนาคตต้นทุนเชื้อเพลิงฟอสซิลจะสูงขึ้นเรื่อยๆและข้อดีของพลังงานใหม่ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เขาพูดอันชงชิวกล่าวเสริมว่า พูดตรงๆชายชรายังคงหวังที่จะลงทุนในอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างงานให้ผู้คนได้มากขึ้น และบูรณาการแรงงานและทรัพยากรมากขึ้นสำหรับบรรจุภัณฑ์ ประโยชน์ของการอัปเกรดจะมีมากขึ้นและหากสามารถทำได้การส่งเสริมการยกระดับความเป็นอยู่ของผู้คนตลอดจนอุตสาหกรรมทั้งหมด จะดีขึ้นกว่านี้อีกมาก เย่เฉินพยักหน้าอย่างเข้าใจและกล่าวว่า หมายถึงการลงทุนของคุณตาในครั้งนี้สำหรับผลตอบแทนท่านมองเป็นสิ่งรองใช่ไหมครับ อันชงชิวกล่าวว่า ชายชรากล่าวว่าสำหรับโครงการใดๆการพิจารณาอันดับแรกคือสามารถนำมาสู่จีนได้มากน้อยเพียงใด ข้อพิจารณาที่สองคือสามารถปรับปรุงอิทธิพลของจีนในด้านนี้ได้มากน้อยเพียงใด ข้อพิจารณาที่สามคือเป็นกำไรและผลตอบแทนของโครงการ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆเดิมทีเขาหวังว่าตระกูลอันสามารถร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเพื่อทำให้องค์กรกอบกู้หมิงหวาดกลัว แต่เขาไม่คาดคิดว่าตาของเขาจะมีแผนการระยะยาวเช่นนี้ กว่าครึ่งชั่วโมงต่อมารถธงแดงได้ขับเข้าไปในโรงแรมแขกของรัฐที่ไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าพัก หลังจากลงทะเบียนอันชงชิวและหลี่ย่าหลินก็พาเย่เฉินไปที่วิลล่าที่คุณตาอันฉีซานอาศัยอยู่ โรงแรมของรัฐแห่งนี้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยวิลล่าหลังเล็กๆซึ่งแขกไม่สามารถรบกวนซึ่งกันและกัน ทำให้เงียบสงบและปลอดภัยยิ่งขึ้นในเวลาเดียวกัน ทันทีที่อันชงชิวจอดรถหน้าวิลล่า อันฉีซานคุณตาของเย่เฉินและอันไคเฟิงอารองของเขาก็ออกมาต้อนรับทันที ทันทีที่เย่เฉินลงจากรถเขาก็รีบไปหาคุณตาของเขาแล้วพูดว่า คุณตาดึกขนาดนี้ออกมาทำไมล่ะครับ อันฉีซานยิ้มแล้วพูดว่า หลานชายของฉันอุตส่าห์เดินทางไกลสุดทางเพื่อมาพบฉัน เป็นไปได้ยังไงที่ฉันจะไม่ออกมาต้อนรับเขา บทที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หลังจากนั้นเขาก็จับมือเย่เฉินแล้วพูดด้วยอารมณ์ เฉินเอ๋อช่วงนี้นายคงลำบากมากเลยนะ เย่เฉินพูดเบาๆ มันไม่ลำบากเลยครับคุณตาเราเข้าไปคุยกันข้างในเถอะครับ ได้ได้ไปสิ อันฉีซานพยักหน้าจากนั้นเขาก็เชิญทุกคนเข้าไปในวิลล่าด้วยกัน หลังจากเข้าไปในวิลล่าแล้วอันฉีซานแทบจะรอไม่ไหวที่จะถามเขาว่า เฉินเอ๋อสถานการณ์ในนิวยอร์กเป็นยังไงบ้าง โปรดบอกรายละเอียดให้คุณตาฟังหน่อยสิ เย่เฉินรู้ว่าชายชรากังวลมากเกี่ยวกับสถานการณ์ในนิวยอร์ก โดยเฉพาะกับผู้ชายคนนั้นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้าเขยของเขา เฉินจือมิน ดังนั้นเขาจึงอธิบายคร่าวๆถึงกระบวนการที่เขาเข้าไปพัวพันกับเฉินจือมินหลังจากมาถึงสหรัฐอเมริกา และวิธีที่เขาฆ่าอ๋องคนที่สี่ขององค์กรกอบกู้หมิง เมื่อได้ยินว่าเฉินจือมินกลายเป็นขี้เถ้า และแม้แต่ขี้เถ้าของเขาก็ยังถูกตระกูลรอตชายกำจัดออกไป อันฉีซานก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เฉินจือมินไอ้สารเลวคนนี้ทำลายชีวิตคู่ของโยโย่ฉันไม่สามารถเห็นเขาตายได้ ด้วยตาของฉันเองมันน่าเศร้าใจมันน่าเสียดายจริงๆ เย่เฉินพูดว่า คุณตาคุณจะบอกน้าสาวของผมไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อันฉีซานกล่าวว่า เฉินจือมินยังเป็นบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์กด้วย เขาหายไปจากโลกและอีกไม่นานก็จะต้องมีข่าวออกมา เมื่อข่าวนี้เข้าหูคุณน้าของนายเธอก็น่าจะเดาได้ว่าเขาได้ตายไปแล้ว ส่วนรายละเอียดอื่นอย่าบอกให้เธอรู้ดีกว่า จากนี้ไปทุกคนจะมีความเข้าใจโดยปริยายและจะไม่มีใครพูดถึงบุคคลนี้อีก เมื่อมาถึงจุดนี้อันฉีซานหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า เฉินจือมินเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อตระกูลอัน เมื่อเขาอยู่การตายของเขาเป็นผลดีที่สุดสำหรับเราแล้ว ดังนั้นเรื่องนี้ก็ควรทำเช่นกัน นั่นคือตัดมันออกให้หมดหลังจากการตายของเขาและอย่าปล่อยให้มันมีผลกระทบใดๆตามมาน้าสาวของนายควรจะสามารถคิดออกได้ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆอย่างที่คุณตาของเขาพูดวิธีจัดการแบบไม่ต้องพูดถึงนานวันเข้าทุกคนก็จะจำไม่ได้ไปโดยปริยายซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดจริงๆในเวลานี้อันฉีซานกล่าวอีกครั้ง เฉินเอ๋อฉันได้พูดคุยกับลุงและน้านาของนายแล้วในอนาคตเราต้องการที่จะค่อยๆละทิ้งตลาดสหรัฐอเมริกานอกเหนือจากหุ้นของบริษัทอื่นๆที่เราลงทุนในสหรัฐอเมริกา ส่วนทรัพย์สินอื่นๆในสหรัฐอเมริกาอันไหนที่สามารถโอนได้จะถูกโอนกลับมายังจีน และอันที่ไม่สามารถโอนได้จะต้องหาวิธีจัดการกับสิ่งเหล่านั้น ฉันต้องการฟังความคิดเห็นจากนายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เย่เฉินกล่าวว่า คุณตานี่เป็นเรื่องสำหรับตระกูลอันมีเพียงคุณตาและลุงน้าของผมเท่านั้นที่จะตัดสินใจ อันฉีซานส่ายหัวและพูดว่า เฉินเอ๋อฉันเคยบอกไปแล้วว่านายเป็นเจ้าของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินตระกูลอัน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องได้รับการอนุมัติจากนายเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นทุกสิ่งในอนาคตจะต้องได้รับการอนุมัติจากนายและนายจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญโดยตรงส่วนความคิดของเราจะรายงานให้นายทราบในแบบฟอร์มของข้อเสนอแต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังคงอยู่กับนาย เย่เฉินยิ้มและพูดว่าคุณตาผมบอกไปแล้วครั้งล่าสุดว่าทรัพย์สินของตระกูลอันผมจะไม่นับ ตอนนี้ผมรับไม่ไหวแล้วถ้างั้นก็รอจนกว่าผมจะจัดการกับภัยคุกคามขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง และก่อนที่จะถึงวันนั้นทุกอย่างยังขึ้นอยู่กับคุณตา อันที่จริงเย่เฉินไม่มีความตั้งใจที่จะขอทรัพย์สินของตระกูลอันตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับเย่เฉินสิ่งต่างๆเช่นเงินได้สูญเสียความหมายของมันไปนานแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือไม่มีอะไรมากไปกว่าชุดตัวเลขนับไม่ได้ว่าเท่าไหร่ บทที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คำสัญญาด้วยวาจากับคุณตาของตัวเองที่จะรับช่วงต่อทรัพย์สินเป็นเพียงมาตรการชั่วคราวเท่านั้น หลังจากที่เขาเห็นว่าคุณตาของเขาดื้อรั้นเกินไป หากวันหนึ่งตัวเองสามารถกำจัดองค์กรให้สิ้นซากได้เขาก็อยากจะเกษียณไปใช้ชีวิตแบบสันโดษมากกว่าที่จะรับผิดชอบในพื้นที่ธุรกิจเหล่านี้ อันฉีซานกล่าวในเวลานี้ว่า เชิญเอ๋อการละทิ้งสหรัฐอเมริกาหมายความว่าทรัพย์สินจำนวนมากของเราที่ไม่สามารถย้ายออกมาจากสหรัฐอเมริกาได้ จะต้องหาวิธีที่เหมาะสมในการเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่นโดยเร็วที่สุด หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นตราสารหุ้นอะไรก็ว่าไป หรือไม่ก็เอาแบบง่ายที่สุดพับใส่กระเป๋าโดยตรง ไม่ว่าจะโดยการขายหรือหาวิธีจัดการใดๆก็ต้องรีบดำเนินการไม่เช่นนั้นเราจะปล่อยให้ทรัพย์สินเหล่านั้นและพนักงานทั้งหลายอยู่ที่นั่นโดยไม่มีผู้นำที่สามารถประสานงานและจัดการได้ ทรัพย์สินเหล่านี้มูลค่าจะตกต่ำลงเรื่อยๆน้อยลง และถึงขั้นกลายเป็นสินทรัพย์ที่กระแสเงินสดติดลบในที่สุด ไม่ทราบว่านายมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม เย่เฉินรู้ว่าคุณตาหมายถึงอะไร ก่อนที่เรื่องราวของเฉินจือมินจะเปิดเผยขึ้น โดยพื้นฐานแล้วเขารับผิดชอบธุรกิจของตระกูลอัน ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เขาตายแล้วและตระกูลอันยังไม่สามารถกลับไปนิวยอร์กได้ในช่วงเวลาสั้นๆหากไม่มีบุคคลที่เชื่อถือได้คอยประสานงานและบริหารจัดการสินทรัพย์ขนาดใหญ่เช่นนี้ แน่นอนว่าจะต้องเผชิญกับการหดตัวและภาวะถดถอย ตอนนี้ตระกูลอันไม่สามารถย้อนกลับไปได้และเขาไม่สามารถก้าวเข้าไปรับช่วงต่อได้ นอกจากนี้ตระกูลอันยังมีองค์กรกอบกู้หมิงคอยตรวจสอบอยู่ข้างหลังไม่ว่าใครจะเข้ามาดูแลธุรกิจของตระกูลอันในสหรัฐอเมริกา มันจะดึงดูดความสนใจขององค์กรนี้ ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่สามารถทำอะไรได้สักระยะหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือหากทรัพย์สินของตระกูลอันถูกขายออกไปมูลค่าตลาดจะลดลงอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นตระกูลอันไม่ได้ขาดแคลนเงินและความกระตือรือร้นที่จะขายไม่ใช่เพราะเขาต้องการที่จะตระหนักถึงมัน แต่เป็นเพราะเขาไม่ต้องการปล่อยให้ทรัพย์สินเหล่านี้ถูกลดมูลค่าลงเรื่อยๆ วิธีที่ดีที่สุดคือการหาบุคคลที่น่าเชื่อถือและมีความสามารถเพื่อดูแลทรัพย์สินตระกูลอันในสหรัฐอเมริกา ผู้สมัครคนแรกที่เย่เฉินนึกถึงคือ เฟยเค้กซิน อย่างไรก็ตามหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วเขาก็ส่งต่อแนวคิดนี้อย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อเฟยเค้กซินเข้ามารับช่วงต่อกิจการตระกูลอันแล้ว องค์กรกอบกู้หมิงจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างเฟยเค้กซิน และตระกูลอันอย่างแน่นอนซึ่งเทียบเท่ากับการชี้โพรงให้กระรอกเพื่อมาหาตัวเอง ดังนั้นเย่เฉินจึงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วแนะนำว่า จะเป็นการดีกว่าที่จะมอบทรัพย์สินของอันเจียกรุ๊ปในสหรัฐอเมริกาให้กับตระกูลรอธไชลด์ในขณะนี้ ให้พวกเขาช่วยตระกูลอันดูแลทรัพย์สินส่วนนี้ไปก่อนและคงไม่นานเมื่อตัวเองสามารถสะสางองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงได้สำเร็จ ในอนาคตค่อยดึงกิจการเหล่านี้กลับคืนมา